ทีนี้ต่อมาผมไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาพยายามจะสื่อเนี่ยมันเป็น fact จริงๆไหมนะ แล้วก็เขาเอามาจากไหนด้วย ผู้เล่นโดยส่วนมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่เล่นเกมเนี่ยอยากควบคุมตัวละครที่อ้วนและไม่สวยเหมือนกับตัวตนจริงๆของพวกเธอ เพราะมันเชื่อมโยงกว่าเฮียฟังดูแปลกปะคำว่าสวยแบบธรรมชาติเนี่ยคุณรู้ไหมแม่งเป็นคำพูดที่ผู้หญิงเกลียดมากเลยนะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นมากๆว่าตัวละครที่อยู่ในเกมที่คุณจะเลือกบังคับอะมันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่อยู่ใน conscious mind ของคุณนะว่าแบบเนี่ยตัวละครที่เป็นไอดอลในหัวกูอะโอเคสวัสดีนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ TALK CONTROL สำหรับ อี พี นี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงรายการของมาม่าโจ๊กนะครับผม สำหรับมาม่าโจ๊กในค่ำคืนนี้ใน อี พี นี้นะครับ ประเด็นที่อยากจะมาคุยกันสนุกๆกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่รับชมนะ ก็คือประเด็นที่จะพูดคุยกันวันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสรีระและรูปร่างของตัวละครในเกมทุกคนเอ่อถ้าเกิดใครจินตนาการได้ ตามผมนะ หลายๆครั้งในเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะมีตัวละครอยู่มากมายหลายประเภท ตัวละครที่เรียกว่าติดตราตรึงใจแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะจำแม่นเนี่ยก็จะเป็นตัวละครแบบสวยหล่อนึกออกปะผู้หญิงก็จะแบบสวดทรงองค์เอวสุดดินระเบิด ผู้ชายก็จะหล่อเหลาอะไรแบบนี้นะ ก็จะเป็นการดึงดูดอ่ะมันเป็น sex appeal รูปแบบหนึ่งนะ ทีนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งที่ทางฝั่งของ <coughs> อเมริกาเนี่ยมันมีการเหมือนรณรงค์แล้วก็พูดถึงการที่เอาผู้หญิงแล้วกัน หรือสตรีเพศเนี่ยมาเป็นวัตถุทางเพศในการออกแบบตัวละครในเกมนะครับ ก็มีประเด็นดราม่าและวุ่นวาย แต่วันนี้ผมจะพูดถึงคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งไว้ ซึ่งจริงๆนะคลิปนี้มันเก่าแล้วนะ คลิปนี้มันออกมาประมาณเป็นปีแล้วอะซึ่งก็เงียบๆไปในช่วงนั้น แต่ปัจจุบันมันออกมามีคนพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ล่าสุดมันมีเกมที่เพิ่งออกใหม่ แล้วก็เรียกว่าถ้าดูจาก teaser หรือว่า demo ตัวเกมตัวอย่างก่อนที่เกมมันจะออกอะตัวละครนำหญิงที่เราจะได้บังคับเนี่ยหรือตัวละครเอกเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบสเปคในฝันของชายหลายๆคนนะซึ่งพอเป็นจริงอาจจะไม่มีผู้หญิงหุ่นขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างนี้นะ เรียกว่าหุ่นแบบสุดทุกมุมทุกองศานี่คือ perfect นะครับผมนั่นคือเกม stellar blade นั่นเองเกม stellar blade เนี่ยปัจจุบันได้วางขายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรียกว่าตีแตกในเรื่องของยอดขายและความนิยมนะ คือผู้เล่น stellar blade เนี่ยคือปัจจุบันแม่งเยอะมาก แล้วก็เกมเรียกว่าเป็นเกม Exclusive ของ พี เอส ไฟว์ ด้วยนะครับ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าถล่มทลายนะ ก็เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่า กลุ่มลูกค้าหรือ user ต่างๆเนี่ยจะยอมรับในการที่อยากจะเล่นเกมที่สดชื่น ดึงดูดสายตานะ มันก็อาจจะไม่ถึงขั้นแบบเป็นวัตถุทางเพศหรอกสำหรับความรู้สึกผมนะ แต่มันแค่แบบเราเห็นของสวยๆงามๆ มันก็มีความสุขกับการเล่นมากกว่า แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคือเกมก็ไม่ได้มุ่งเน้นไปทางแบบเรื่องทางเพศด้วยนะ มันก็เป็นเกมต่อสู้ อาร์ พี จี ที่แบบมีเนื้อหาสนุกสนาน แล้วก็ ค่อนข้างจะลึกพอตัวแล้วก็เรียกว่าเป็นเกมถ้าตัดโมเดลที่มันล่อแหลมออกไปเนี่ยก็ เป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี สนุกๆเกมหนึ่งเลยนะครับต้องบอกงี้ทีนี้ผมจะกลับมาพูดถึงเรื่องของคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอนี้ครับประมาณปีที่แล้วอย่างที่ผมบอกครับถูกปล่อยออกมาโดย Dove Dove ที่ทำอะไรอะยาสระผมครีมนวดผมอะไรพวกนี้นะถูกโพสต์ออกมานะครับซึ่งตอนนั้นน่ะมันยังไม่ได้รับความสนใจมากนะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Dove และ Unreal Engine หรือว่า Epic Games นั่นเองสร้างวิดีโอแคมเปญอันนึงขึ้นมานะครับประเด็นของวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดหลังจากเปิดทุกคนดูนะครับนั่นก็คือวิดีโอนี้นั่นเองเนื้อหาหลักคร่าวๆของอีวิดีโอเนี่ยมันจะพูดถึงความสวยของผู้หญิงในรูปแบบของความเป็นธรรมชาติคุณเชื่อไหมว่าผมเนี่ยอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจนมีลูกมีเมียแล้วเนี่ย ผมอยู่กับผู้หญิงแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมอยู่กับทั้งเมียทั้งลูกสาวเนี่ยตลอดเวลาแล้วก็ มีลูกค้ามีอะไรที่เป็นผู้หญิงเยอะแยะมากมายเนี่ยคำว่าสวยแบบธรรมชาติเนี่ยคุณรู้ไหมแม่งเป็นคำพูดที่ผู้หญิงเกลียดมากเลยนะผู้หญิงทุกคนเนี่ยลึกๆแล้วส่วนมากเลยถ้าที่ผมเจอเนี่ยมีความรู้สึกที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ชอบและไม่ได้ยอมรับในสิ่งที่ ธรรมชาติให้มานะเอออะไรฟังอาจจะดูรู้สึกว่าโอ้โหมึงอกตัญญูต่อสิ่งที่แม่ให้มามากเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยมันไม่ได้แย่ในบางทีแต่ว่าบางทีมันเขารู้สึกว่าบางอย่างในโลกปัจจุบันมันทำให้เขาสวยกว่านั้นได้ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองออกกำลังกายทานอาหารดีดูแลตัวเองดีหรือแม้แต่ศัลยศัลยกรรมนะครับผม มันทำได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียกใครสมมติคุณเดินไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณแอบชอบหรือว่าเป็นเพื่อนก็ตามเนี่ยแล้วคุณบอกว่าโอ้เธอเธอสวยมากเลยเนี่ยเธอสวยดูเป็นธรรมชาติมากเลยบางทีเนี่ยผู้หญิงอาจจะไม่ชอบนะคุณต้องระวังการใช้คำนี้นะเพราะฉะนั้น เนื้อหาของวิดีโอนี้พูดถึงผู้หญิงที่สวยแบบธรรมชาติและตัวละครในเกมที่สวยเกินไปนะครับ Dove บอกว่าตัวละครในเกมที่สวยเกินไปเนี่ยจะไม่เชื่อมโยงกับผู้หญิงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เออนี่ไม่รู้แม่งเอามาจากไหนผมก็งงนะดังนั้นทาง Dove เนี่ยจึงมีแนวคิดที่จะสนับสนุนผู้หญิงเนี่ยให้สวยในแบบที่ตัวเราเป็นเว้ยเราก็จะเห็นตัวละครในเกมที่อยู่ในคลิปวิดีโอนะครับสะท้อนถึงรูปร่างผู้หญิงที่ตอนแรกก็ดูแบบแข็งแกร่งสวยเซ็กซี่ใช่ป่ะแต่พอสุดท้ายแล้วก็จริงๆพอถอดเกราะอะไรออกมาก็เป็นผู้หญิงที่รูปร่างอ้วนนะครับแล้วก็ท้วมไม่สวยไม่สมบูรณ์แบบไม่ perfect นั่นเองอาจจะฟังดูดีนะมันก็เป็นแคมเปญที่แบบโอเคแล้วก็ไม่เหยียดในรูปร่างหน้าตารู้สึกว่าเออคุณอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้สวยงาม perfect แต่คุณก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่ดูดีในแบบของคุณได้มันฟังดูดีใช่ไหมทีนี้ต่อมาผมไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาพยายามจะสื่อเนี่ยมันเป็น fact จริงๆไหมนะแล้วก็เขาเอามาจากไหนด้วยนะครับ สิ่งที่คลิปวิดีโอบอกต่อมานอกจากสิ่งที่บอกว่าไม่เชื่อมโยงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผู้เล่นโดยส่วนมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่เล่นเกมเนี่ยจะอยากควบคุมตัวละครที่อยากควบคุมตัวละครที่อ้วนและไม่สวยเหมือนกับตัวตนจริงๆของพวกเธอเพราะมันเชื่อมโยงกว่าเหี้ยฟังดูแปลกปะสมมุติว่ามึงอ่ะอย่างคนไทยอ่ะชอบผิวขาวนะเอาสมมติคุณเกิดมาอาจจะโดนแดดเยอะไปหน่อยอาจเป็นคนผิวคล้ำผิวดำ ผิวสองสี หน้าก็อาจจะมีสิว จมูกไม่โด่งไม่สวย ผมหยิก ปากไม่สวย ไม่ชอบตัวเองอ่ะ เอางี้มึงส่องกระจกแล้วมึงไม่ชอบเลย เวลามึงไปเล่นเกมนะเว้ย มันจะมีเกมที่แต่งตัวได้ ถ้าเกมที่ตกแต่งตัวละครไม่ได้ก็สุดแท้แต่ว่าคุณจะชอบไหม แต่เกมส่วนมากสมัยนี้ก็ตกแต่งตัวละครได้ คุณถามตัวเองจริงๆว่ามึงจะแต่งตัวละครที่มึงบังคับไปตลอดอีกหลายสิบหรือหรือร้อยชั่วโมงเนี่ยให้เหมือนมึงเหรอวะ ยกเว้นกรณีเดียวคือแต่งเอาฮาอย่างอินฟลูเอนเซอร์หรือสตรีมเมอร์บางคนก็จะชอบแต่งตัวละครเป็นแบบเหมือนตัวเองหรือเหมือนเพื่อน หรือเหมือนอ่าคนรู้จักบางคนที่อยากจะแซวอ่ะให้อ้วนๆให้ดูแบบเหมือน relate กับอะไรบางอย่างให้ดูตลกดูฮาแต่ความเป็นจริงถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดมึงมึงสร้างร่างนั้นออกมาแล้วมึงแบบเข้าไปใช้ชีวิตเป็นร่างนั้นได้อ่ะแทนตัวมึงจริงๆอ่ะผมถามว่าจะมีใครสร้างเป็นตัวเองไหมที่ไม่สวยไม่ perfect อ่ะผมถามหน่อยทีนี้เรามาดู feedback กันบ้างดีกว่า หลังจากที่คลิปวิดีโอนี้นะครับถูกปล่อยออกมา ปรากฏว่าความตั้งใจของทาง Dove และ Epic Games เนี่ยก็คือเหมือนจะค่อนข้างแป๊กนะ เพราะว่ากวาดยอดวิวไปเนี่ย ปัจจุบันอยู่ที่ ซึ่งคลิปลงมา สิบเอ็ด เดือนเกือบปีแล้ว เกือบปีแล้วนะ ค่อนข้างที่จะแป๊กนะ ถ้าพูดถึงว่าคุณจะแบบมองมองการแบบจะเขย่าวงการ ทุกคนจะต้องลืมตาตื่นขึ้นมา แบบเรียกว่าพบกับความเป็นจริงว่า เฮ้ยทำไมทุกคนถึงนิยมชมชอบ ตัวละครที่สวยเซ็กซี่ล่ะในเมื่อจริงไม่ใช่เรานะ คือแปลว่าคุณล้มเหลวค่อนข้างพอสมควรนะครับ และเรื่องราวในวิดีโอนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเงียบหายไปในกลีบเมฆทุกคนก็คือเรียกว่าไม่มีใครพูดคุยตอนวันที่ออกมาก็เงียบๆไปไม่มีใครเขาสนใจนะครับจนกระทั่งล่าสุดที่ผมบอกว่ามีเรื่องของการดีไซน์ตัวละครที่เซ็กซี่ perfect ของ Eve นะครับในตัวละครนำของ stellar blade เนี่ยมา เสียงแตกเนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับหลายฝ่ายเนี่ยก็โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบตัวละครที่เป็นอาหารตาชั้นเลิศเนี่ยก็คือตัวละครที่สวยและ perfect เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอาหารตาเป็นกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันกับบอสที่ยากเย็นต่างๆนานานะครับส่วนอีกฝั่งก็มองว่าตัวละครที่สวยเกินไป perfect เกินไปนั้นมันไม่ไม่เหมาะสมนะครับ มองว่าไปถึงการเป็นวัตถุทางเพศ การเอาผู้หญิงมาเรียกว่าทำการตลาด เอาสรีระสัดส่วนบางอย่างมาขายของเอาว่ากันง่ายๆ แต่วันนี้เป็นเอกฉันท์แล้วที่ผมบอกว่าตัวละครที่สวยเซ็กซี่ perfect สมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ยบวกกับ gameplay ที่ครบรสสมบูรณ์ให้คุณค่ากับตัวเกมเป็นหลัก ตัวโมเดลเนี่ยเป็นแค่ธีมนะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ stellar blade เนี่ยกวาดยอดขายถล่มทลายไปตั้งแต่ Day one ที่ผมบอกนะครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ถูกพูดถึงต่อมาหลังจากนั้นว่าเป็นยังไงหลายอย่างมากจนกระทั่งมียูทูบเบอร์มีหลายๆคนก็มาก็มาบ่นมาด่าต่างๆนานาว่า อ๋อแสดงว่าการที่มีตัวละครสวย perfect นั้นต้องอ้วนใช่ไหมต้องดำใช่ไหมหรือคำว่าอ้วนเท่ากับสวยเหรอคือต่างๆนานาโอเคเดี๋ยวก่อนจบเรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า อันนี้ผมก็จะผมก็จะมาดูในช่องหลักที่ลงคลิปนี้เลยนะ มันคือช่องชื่อ Meteorite Game Meteorite Game เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนเข้ามาอ่านนะครับ ลองอ่านคอมเมนต์แรกของชาวต่างชาติท่านนี้ คอมเมนต์แรกบอกว่าศัตรูตัวเดียวที่คุณจะต้องต่อสู้นั่นคือโรคเบาหวานนะครับ ก็พูดถึงตัวละครหลักที่เป็นที่อ้วนๆที่ผมบอกนะ คนต่อมาบอกว่าศัตรูของเธอ กัปตันยิมเบ เบจิต้าก้อนเลือดโรคต่างๆนานาโอ้โหนี่คือก็คือประมาณว่ามึงไปต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บจากความอ้วนของตัวเองดีกว่านะ การเป็นตัวแทนการเป็นตัวแทนไม่ใช่เหตุผลที่เราเล่นเกม อันนี้คอมคอมคอมเมนต์นี้น่าสนใจนะต้องบอกงี้ว่าการที่เราเล่นเกมใดเกมหนึ่งหรือว่าให้เวลาใส่จิตวิญญาณใส่ชีวิตใส่เวลาลงไปเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเวลาเล่นเกมมันเหมือนกับหลุดเข้าไปในอีกอีกอีกช่วงเวลาอีกมิติหนึ่งที่เราได้พักผ่อนเราได้เพลิดเพลินกับสิ่งนั้นเว้ยเพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมบังคับความรู้สึกส่วนตัวนะขอแชร์ว่ามันก็จะเหมือนเป็นตัวเราอีกตัวหนึ่งอ่ะมันเหมือนเป็นอวตารของเราในเกมในคอมพิวเตอร์ในเครื่องคอนโซลต่างๆที่คุณเล่นนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าไอ้ตัวละครที่เราบังคับอ่ะ เราต้องอยากให้มันดูดีเหมือนในจินตนาการเราอยู่แล้วเช่นบางคนฝันอยากหุ่นดีอ่ะคุณไม่มีทางเลือกตัวละครอ้วนแน่นอนบางคนอยากหล่ออยากผมสีนั้นสีนี้บางคนอยากเก่งก็ต้องเลือกตัวละครเก่งบางคนอยากแข็งแรงก็ต้องเลือกตัวละครแข็งแรงบางคนอยากฉลาดดูดีก็อาจจะต้องเลือกตัวนักเวทหน่อยนึงให้มันดูแบบเฉียบเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นมากๆว่าตัวละครที่อยู่ในเกมที่คุณจะเลือกบังคับอ่ะ มันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่อยู่ใน conscious mind ของคุณนะว่าแบบเนี่ยตัวละครที่เป็นไอดอลในหัวกูอ่ะแต่ปัจจุบันกูทำไม่ได้ไงกูยังติดกินทุเรียนอยู่ยังติดแดกเบียร์ทุกวันอยู่นึกออกไหมมันก็ไม่ได้แบบเออไม่มีเวลาออกกำลังหรอกยากเหนื่อยแต่ตัวละครในเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ บางทีมันมาทดชดเชยความฝันที่เรายังเป็นไม่ได้อะแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยผมบอกเลยว่า ผู้ชายบางคนอาจจะไม่ได้ค่อยแคร์เรื่องรูปร่างอะไรตัวเองมากนะแต่ผู้หญิงส่วนมากก็เรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงมันเป็นยิ่งกว่าเสื้อผ้ามันเป็นยิ่งกว่าแก้วแหวนเงินทองอ่ะมันคือศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงที่คุณจะเดินออกไปจากบ้านหรือลงรูปหรือมีคนมาทักทายและอิจฉาคุณว่าเอ้ยคุณดูดีนะหรือแม้แต่คำชมว่าหุ่นดีดูดีผิวดีผมสวยตาสวยปากสวยต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นพรอย่างหนึ่งมันเป็นเอ่อมันเป็นความแบบชื่นมื่นอย่างหนึ่งที่เอ้ยเราทำให้ชีวิตวันนั้นนะแม่งเป็นวันดีๆได้เลยนะสำหรับเอ่อจากที่ผมเนี่ยได้สัมผัสผู้หญิงมาใกล้ๆตัวญาติญาติพี่น้องครอบครัวอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มั่นใจว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องเลือกสร้างหรือเลือกเล่นตัวละครที่เป็นแบบไอดอลในหัวที่อยากจะเป็นน่ะแน่นอนเพราะฉะนั้นไอคลิปวิดีโอเนี้ยที่มันแป๊กเนี่ยมันเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ไม่ได้ตอบสนองความต้องการการที่เราอยากจะเอาตัวเองเข้าไปอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันจะทำไปเพื่ออะไรเราอยากจะเป็นอะไรก็ได้ที่บางทีเราไม่มีวันเป็นได้หรือมันยังยากเกินไปในปัจจุบันเราก็เลย มีการเล่นเกมมีการที่เราได้บังคับ role model ต่างๆได้ role play เป็นตัวนั้นตัวนี้เป็นอาชีพนั้นที่บางทีเราทำไม่ได้เลยในปัจจุบันเว้ยเพราะฉะนั้นมาถึงปัจจุบันถึงมีเกม simulator เกม role play เกมที่เราได้เป็นนักฆ่าเกมที่เราได้เป็นทหารเกมที่เราได้เป็นคุณหมอเกมที่เราได้เป็นนู่นเป็นนี่แบบที่เราฝัน นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า Dove กับ Epic Games เนี่ยมองตรงนี้พลาดไปนิดนึง ผมว่าเขาแค่พยายามจะเล่นกับกระแสเขาเข้าใจว่ายุคนี้มันเป็นยุคของการ woke นะเขาเข้าใจว่าการตีเรื่องนี้มันอาจจะทำให้กระแสบางอย่างมันกลับขึ้นมาเหมือนอยู่ดีดิสนีย์ก็ชอบเอานักแสดงมาเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนสีผิวเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณก็เห็นแล้วว่ามันไม่ work มันไม่ได้ไม่ work เพราะว่าตัวละครที่เอามาเปลี่ยนหรือการปรับเปลี่ยนนั้นคนไม่ยอมรับนะแต่มันไม่ work เพราะว่ามันไม่เหมาะไอ้เหี้ยมันไม่เหมาะสมภาษาไทยเรียกกาลเทศะตอนนี้ก็ มาม่าโจ๊กก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอแบบอยากทำคลิปไม่ยาวมากบ้างแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอานะเอาสนุกสนุกแล้วก็เดี๋ยวใน รายการของมาม่าโจ๊กเดี๋ยวก็จะคอยหยิบประเด็นนู้นประเด็นนี้ดราม่าในวงการเกมวงการหนังที่ผมชอบชอบดูหรือผมเสพในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเล่าเล่ามาคุยกันสำหรับผมก็ไม่รู้ว่าคนดูจะมีน้องๆผู้หญิงที่จะสามารถมาให้ความคิดเห็นได้ไหมแต่เท่าที่ผม research มาก็ประมาณนี้นะถ้าใครอยากจะคอมเมนต์หรือใครรู้สึกตรงใจอะไรกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจกันด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมตอบคอมเมนต์ทุกคนอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในมาม่าโจ๊กหรือ อี พี อื่นคลิปอื่นๆของ Talk Control ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ